รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
ตอนจัดห้องกันเถอะ
มะลิตื่นได้แล้วลูก
หืม วันนี้เราจะไปไหนกันเหรอคะ
แม่จะซักผ้าห่มผ้าปูที่นอนจ้ะ
ซักแต่เช้าเลยเหรอคะ โอ้ ฮัชชิว
โอ้ติดหวัดมาจากไหนเนี่ย
หนูจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่าคะคุณแม่
อ้าปากลูก อืมไม่มีไข้นี่นา
หนูคันข้างในจมูกยุบยิบยุบยิบเลยค่ะคุณแม่
ไปล้างจมูกในห้องน้ำเลยแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันด้วยนะคะ
ค่ะ
อือหือ
เราไม่ได้ทำความสะอาดห้องนอนมานานแล้วนะเนี่ย
นั่นสิ มัวแต่ทำโน่นทำนี่ ลืมดูแลห้องที่สำคัญที่สุดไปเลยนะเนี่ย
ใช่เพราะทุกวันเราอยู่ในห้องนี้ไม่น้อยกว่าแปดชั่วโมงเลยนะ
ทั้งทำงานอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงเล่นและหลับห้องนอนก็เลยมีของหลายอย่างอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย
บางอย่างก็วางลืมไว้จนฝุ่นจับเต็มเลยละพ่อ
ไอ้ยา งั้นที่มะลิมีน้ำมูกคันจมูกพ่อว่าน่าจะมาจากภูมิแพ้พวกฝุ่นที่อยู่ในห้องนอนนี่แหละแม่
งั้นวันนี้เราต้องทำความสะอาดกันชุดใหญ่แล้วล่ะ เปิดหน้าต่างระบายอากาศให้แดดส่องเข้าห้องนะพ่อ
จริงๆแล้วทำทุกวันเลยนะห้องนอนจะได้ปลอดโปร่งไม่อับชื้นอ้อแม่เดี๋ยววันนี้เราให้คุณย่าเย็บผ้าม่านใหม่เลยดีไหมพ่อเห็นคุณย่าเนี่ยมีผ้าสวยๆเยอะเลยนะ
เอาสิ เดี๋ยวแม่ช่วยคุณย่าเย็บ
หนูก็จะช่วยคุณย่าด้วย
พ่อว่ามะลิเอาหนังสือนิทานทั้งหมดนี้นะไปเก็บที่ชั้นหนังสือข้างนอกเลยดีกว่า
เอาหนังสือนิทานไป แล้วหนูจะดูอะไรก่อนนอนล่ะคะ
ก็จะดูเล่มไหนจะอ่านเล่มไหนก็ค่อยหยิบมาทีละเล่มไงลูกให้คุณแม่อ่านให้ฟังอ่านเสร็จก็เอาไปเก็บ
แต่ว่าหนูอยากดูหลายเล่มนี่ครับ
ห้องนอนอย่าเอาของมาเก็บเยอะเพราะมันจะเป็นที่เก็บฝุ่นไปด้วยมะลิดูหนังสือของมะลิสิฝุ่นเต็มเลย
จริงด้วย
แล้วเราก็หายใจเอาฝุ่นนี้เข้าไปทั้งคืนเลยนะเนี่ย เอ่อเดี๋ยวคุณพ่อก็เก็บของตัวเองเหมือนกันจ้ะ ฮึบโอ้อืมอืม
โห ฝุ่นเต็มเลย
อุ้ยต้องเอาไปล้างและผึ่งให้แห้งค่อยกลับมาใส่ที่เดิม
ไม่เอาตุ๊กตามากองเยอะๆในห้องนอนแล้วนะคะ แม่ให้เอามากอดตัวเดียวพอนะ
ค่ะ แต่หนูจะเปลี่ยนตัวใหม่ทุกวันเลยนะคะ
ได้ค่ะ แต่แม่จะกอดมะลิคนเดียวไม่เปลี่ยนคนใหม่เลย
อ่ากอดด้วยกอดด้วย ทำความสะอาดห้องนอนบ่อยๆเปิดหน้าต่างรับแสงแดดทุกๆวันหลังตื่นนอนให้อากาศภายนอกถ่ายเทเชื้อโรคในห้องจะได้ลดลงเพื่ออากาศปลอดโปร่งหายใจสะดวกและมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ